ก็สวัสดีนะครับ มาเปิดเน็ตดูนะครับ คิดว่าชาวเน็ตหลายท่านเนี่ยก็คงจะ ช็อกนะครับ แล้วก็รู้สึก รู้สึก แปลกใจนะครับ ที่คุณตันเปิดให้จอง หุ้นนะครับ ก็ก็อยากเป็นนะครับ อยากเป็นเจ้าของหุ้นกับเขาบ้างนะครับ แต่ว่า ผมคิดว่าชาวเน็ตหลายๆท่านเนี่ยก็คงจะเสียใจเหมือนกันที่ไม่มีโอกาสนั้นนะครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า ซึ่งเขาเปิดให้จองวันที่สี่นะครับ ก็ ไม่ทันแล้วนะครับ น่าจะสายไป นะ ก็น้อยใจนิดนึงที่ไม่มีโอกาสนะครับ ซึ่งสำหรับชาวต่างจังหวัดด้วยแล้วก็เนี่ยยิ่งห่างไกลนะครับ ก็ ครั้งต่อไปนะครับ ก็ฝากถึง ฝากถึงคุณตันด้วยละกันนะครับ ว่า เปิดจองครั้งต่อไปอ่ะ ก็บอกผมให้ทราบล่วงหน้าสัก สักเดือนหนึ่งเดือนก็แล้วกันนะครับ จะได้เตรียมตัวเตรียมใจถูก นะครับ ก็หวังว่าคิดว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอาจจะเสียใจเหมือนผมเหมือนกันนะครับ ที่ไม่มีโอกาสอย่างนั้น นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ